ท่านอิหม่ามครูกะรีมบันตานะครับ และก็ครูอิมรอน และก็ครูอาซีซ ครูแอ และก็หลายๆ คนนะครับ แต่ผมไม่สามารถที่จะแหลงชื่อและก็เอ่ยนามได้นะครับ ผมแค่เพียงรู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้มาที่นี่ ที่นี่นี่ผมถือว่าเป็นคลังของครูนะครับ เป็นคลังวิทยาการและก็คลังของครู เพราะว่าหมู่บ้านสระบัวนี่เป็นหมู่บ้านที่ว่าหนึ่งในหมู่บ้านที่ว่าสอนคนนครให้มายังเป็น ผมแหลงพันนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่เพียงบะเนาะบ้านตาลอย่างเดียวนะ หลังจากนั้นคือองค์วิชาความรู้อิสลามมันถูกถ่ายทอดออกจากบะเนาะบ้านตาล และก็ส่งมาที่นี่ และก็ผลิตบุคลากรที่นี่ และก็ส่งไปที่อื่นๆ นะครับ ผมนี่เดิมอยู่ที่สงขลานะ ถึงอยู่สงขลาก็จะแหลงประมาณนี้นะครับ เลยไม่เหมือนกับคนคอนนะครับ แหลงพรือก็ไม่เหมือนกัน และก็ตามใจแหลงที่ไหนก็คือแหลงพันนี้แหละนะครับ ความจริงครูในจังหวัดสงขลาเกือบจะทั้งหมดนะครับ เป็นลูกศิษย์ของคนนครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบะเนาะครูดีน ไม่ว่าจะเป็นบะเนาะครูดีนทางควาย หรือว่าถ้าที่นี่ก็คือบ่อมีดทางควายไร ก็คือเรากลายเป็นลูกศิษย์ของคนนครนะครับ และกับบะเนาะครูเล็บ และกับบะเนาะครูแอ รวมถึงครูสอนผมกันก็คือครูเล็กบะเนาะบ่ออิฐนะครับ ผมเรียนกับตัวครูเล็กบะเนาะบ่ออิฐ และก็จบจากนั้นผมไปต่อที่ปัตตานี ออกจากปัตตานีไปเรียนที่อินเดียนะครับ เพิ่งจบลบมาอยู่ไทยประมาณ 7 ปีนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นที่ว่าอยากจะชวนแหลง อยากจะชวนคุยนะครับ และก็สำหรับบ้านสระบัวจริงๆ เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ว่าผมมานี่นานมากแล้วนะครับ เพราะว่าผมมีเพื่อนผมหลายคนที่อยู่ที่สระบัว และก็เป็นลูกหลานของพี่น้องนี่แหละ และก็ถ้าว่าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นหลานของครูกะรีม ก็คือมุฟดีกับมุฟซีนะครับ ซึ่งเรียนกับผมที่อินเดีย โลกวัวมาน แต่ว่าค่ายหนุ่มรังนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นก่อนนะ และก็ผมก็มาเที่ยวเวียนๆ อยู่นะครับ ตั้งแต่วันที่ว่า ถ้าผมจำไม่ผิด อิหม่ามอุสมานไหม สว่าที่เสีย ครับ ผมมากันวันที่แกเสีย มายังกัน และก็มาทำนูรีได้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมรู้จักกับทีมอาจารย์สามารถ ทองเฟือ ซึ่งเป็นลูกเขยของ นะครับ อยู่ๆ กันแถวนี้ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ผมก็เป็นคนใหม่สำหรับนครศรีธรรมราช มาอยู่สักประมาณ 7-8 ปีนะครับ ความจริงวันนี้ผมไม่สะดวก ผมมีงานที่สตูล และคืนผมอยู่ที่หาดใหญ่ เพราะว่าท่านจุฬาราชมนตรีมา และก็ผมมีบรรยายและคืนที่หาดใหญ่มัสยิดกลางนะครับ ก็จัดงานและว่า แต่ว่าโออาซิสไปที่บ้าน ก่อนผมไปกรุงเทพฯ พอดีวันจันทร์ผมไปกรุงเทพฯ โออาซิสไปที่บ้าน ไปที่บ้านผมตี 7:55 หัวเช้า ผมกำลังจะไปสนามบินตี 8 10 นาที แกบอกว่าจะมีชวนมาพบพี่น้องและก็มาแหลงเรื่องนบีนะครับ ผมว่าต่อใด แกว่าวันนี้แหละ เวลา 9 โมงเช้า ผมกางปฏิทินผม วันนี้ 9 โมงเช้านี่ ผมจะต้องแหลงกับแม่ทัพที่หาดใหญ่ และก็ช่วงบ่ายนี่ผมมีงานที่สตูล และก็พอช่วงค่ำตัวของวันนี้ผมจะหลบมานคร แต่ว่าเพราะภารกิจเกี่ยวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราต้องมาแหลงเรื่องนบีนี่ ผมยกเลิกภารกิจทั้งหมด และก็หลบมานครนะครับ เพื่อที่จะมาพบกับพี่น้อง อันนี้คือความตั้งใจจริงๆ ว่ามันเป็นภารกิจสำคัญ เพราะว่าที่ว่าเราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้นี่เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บัลลิกูอันนีวะลาอายะห์ นะครับ เนี่ยเพราะคำนี้แหละ บัลลิกูอันนีวะลาอายะห์ จงเอาไปจากฉัน จงเผยแผ่สิ่งเหล่านั้น แม้แต่เพียงอายะห์ แม้แต่เพียงสิ่งเดียว แม้แต่เพียงวลีเดียว หรือว่าประโยคเดียว จงเผยแผ่มันออกไป เพราะคำนี้แหละครับ ผมหลบมาถึงนครและคืนตี 11 ครึ่ง <laughs> เพราะว่าผมก็แคบหลบ ผมบรรยายเสร็จ วางส่งจุฬาได้เสร็จ ออกจากสงขลาและคืนประมาณตี 8 นะครับ ถึงมานี่ตี 11 ครึ่ง สาเหตุทั้งหมดนี้เพราะว่าภารกิจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เราทุกคนทุ่มเทชีวิตจิตวิญญาณของเรา ไม่ว่าเราจะเรียนอะไรนะครับ ถ้าว่าเรียนสามัญนี่ผมจบปริญญาเอกทางด้านปรัชญาการเมือง ผมเรียนที่ มอ. ปัตตานี รัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง และการนิติศาสตร์อิสลาม ผมจบปริญญาโททางด้านปรัชญาการเมืองที่ Aligarh Muslim University ที่อินเดีย และก็ผมจบปริญญาเอกทางด้านรัฐศาสตร์ปรัชญาการเมือง ตอนนี้ผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นี่คือผมมาเห็นกิจกรรมวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นนะครับ ผมมาเห็นกิจกรรมวันนี้ผมดีใจมากเลยนะครับ ดีใจที่ว่าเราได้เคาะหัวใจของคนหนุ่มสาวในบ้านเราว่า สูอย่าลืมบ้านตัวเอง เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ว่ามัสยิด ที่ว่าชุมชนไม่ให้ความสำคัญกับคนหนุ่มสาว จำไว้ว่าคนเหล่านี้พร้อมที่จะจากชุมชนบ้านเกิดตลอดเวลา แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราให้ความสำคัญ เราจัดระบบทุนการศึกษา เราดูแลคนเหล่านี้นี่ คนเหล่านี้เขาจะมีสำนึกลึกๆ ว่า อินชาอัลลอฮ์ วันหนึ่งเราเติบโตจากแผ่นดินนี้ และสักวันหนึ่งเราจะหลบมาขับเคลื่อนองค์ความรู้ที่เราเรียนเพื่อแผ่นดินเกิดของเรา ผมเชื่อพันนั้นมาโดยตลอด ล่าสุดผมไปจัดค่ายที่สงขลา มีคีย์เวิร์ดหนึ่งของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์บอกว่า เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ให้จำเรื่องนี้ไว้นะครับ ไม่ใช่แค่เพียงพลเอกเปรมว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอนเราแบบนั้น เราจำเป็นจะต้องสำนึก เราจำเป็นจะต้องขับเคลื่อนองค์ความรู้ที่เราเรียนมานั้นไม่ใช่เพื่อเรา แต่ว่าเพื่อชุมชนของเรา เพื่อเด็กอีกหลายคนเลยที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือ เพื่อลูกหลานเราหลายคนเลยที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจหลักธรรมคำสอนอิสลาม เราจำเป็นจะต้องเป็นคนหนึ่งที่เป็นแนวหน้า และก็ขับเคลื่อนองค์ความรู้เหล่านี้ให้ไปอยู่ในหัวใจของเขา พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกท่าน เรื่องราวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอกย้ำเราและก็สอนเราและก็บอกเรา และก็เป็นองค์ความรู้ที่ว่าสำคัญที่ว่าเราต้องให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในตอบะกอตอัลกะบีรของอิบนุซะด ไม่ว่าจะเป็นซีเราะตุนนบีของอิบนุอิสฮาก ไม่ว่าจะเป็นซีเราะตุนนบีของอิบนุฮิชาม ไม่ว่าจะเป็นซีเราะตุนมุฮัมมัดียะห์ของอัลลามะชิบลี นุอ์มานี ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวอินเดีย และก็หนังสือของอิบนุกะซีร หนังสือชะมาอิลอิหม่ามติรมิซี หลายๆ เล่มด้วยกัน บอกเราว่าพรือล่ะครับ บอกเราว่าหลักธรรมคำสอนของอิสลาม เราจำเป็นต้องปลูกมันให้อยู่ในหัวใจของเรา ให้มันงอกในหัวใจของเรา เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่ที่มันโต ที่ว่ามันงอก มันจะเป็นพลังให้กับเรา ท่านจุนัยด์อัลบักดาดี ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวซูฟีคนสำคัญของบักดาด เป็นครูของท่านอิหม่ามุลกอซาลี ท่านบอกว่าพรือล่ะ ท่านบอกว่าเมื่อหนึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ว่าพวกท่านทั้งหลายอยากให้หัวใจนี่มันเข้มแข็งเกี่ยวกับเรื่องของอิสลาม พวกท่านจำเป็นจะต้องใส่เรื่องราวของท่านนบี และก็ประวัติของคนทรงธรรมเนี่ยไว้ในหัวใจของพวกท่าน وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين นี่แหละครับ ด้วยกับประโยคนี้ ด้วยกับอายะห์นี้ที่บอกว่า وكلا نقص عليك من أنباء الرسل บรรดาประวัติของบรรดาอัมบิยาทั้งหลายเนี่ย ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين มันจะเป็นเปรียบเสมือนกับเข็ม มันจะเป็นเปรียบเสมือนกับหลักแก่นแท้ของชีวิต ที่ว่าตอกลิ่มไปในหัวใจของเรา เพื่อที่จะเป็นบทเรียน เพื่อที่จะเป็นองค์ความรู้ให้กับเรา ผมพยายามถอดบทความเหล่านี้จากตัฟซีรอิหม่ามอัลบากอวี ท่านบอกว่าพรือล่ะ وكلا نقص عليك من أنباء الرسل وكل الذي تحتاج إليه من أنباء الرسل أخبارهم ในหนังสืออัลกุรตุบีเพิ่มเรื่องราวเหล่านี้บอกว่าพรือล่ะ لنزيدك يقينا ونقوي قلبك เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ว่าเรามีหลักธรรมคำสอน มีประวัติศาสตร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พร้อมกับบรรดาซอฮาบะห์อยู่ในหัวใจของเราเนี่ย มันจะทำให้เรานี่เข้มแข็ง ยะกีนัน หลักความเชื่อของเรา หลักความเชื่อของเรามันจะเข้มแข็ง และก็ ونقوي قلبك และก็ทำให้หัวใจของเรานั้นมันมั่นคง มันเป็นหัวใจที่ว่าเข้มแข็ง ไม่สามารถที่จะสั่นสะท้านกับสิ่งเปลี่ยนผ่านในโลกใบนี้ได้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบนุอับบาสบอกว่า ما نشد به قلبك สิ่งเหล่านี้แหละมันจะเพิ่มเป็นจุดสำคัญในหัวใจของเรา มันจะตอกลิ่มในหัวใจของเราว่า เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ว่าเราศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม และก็เราให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์เหล่านี้ มันเปรียบเสมือนกับสมอชีวิตของเรา มันจะทำให้ชีวิตของเรานั้นสมบูรณ์แบบ มันจะทำให้หัวใจของเรานั้นสมบูรณ์แบบ และก็มันจะทำให้หัวใจของเรานั้น نصبر บิฮิ กัลบะกะ หัวใจของเรานั้นเรียนรู้การอดทนแบบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องราวเหล่านี้ทางอิบนุอับบาส อิบนุจุรัย ในหนังสืออัลกุรตุบี ในหนังสืออัลบะกอวี ได้บอกเราแบบนั้น พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ทุกครั้งเวลาเราแหลงเรื่องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนก็จะบอกเราว่าพรือล่ะ พวกท่านเปรียบเสมือนกับคนแปลกหน้า บะดะลอิสลามุกอรีบัน อิสลามมาในสภาพที่แปลก และก็อิสลามจะหลบไปในสภาพที่แปลก บรรดาซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า นบีเอ๋ยนบี คนที่ว่าแปลกที่ท่านว่าเป็นพันพรือนบี ฟะตูบาลิลกุรบา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ขอความสันติ ขอความสิริมงคล ขอความจำเริญ จงมีแด่บรรดาคนแปลกเหล่านั้น บรรดาซอฮาบะห์ไม่เข้าใจนบี ใครกันแน่ที่แปลก และคนเหล่านั้นจะดำรงอยู่แบบพรือในสภาพที่ว่าแปลก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ขอให้คนแปลกเหล่านี้เป็นคนที่ว่าได้รับชัยชนะ เป็นคนได้รับความสำเร็จกัน ซอฮาบะห์เลยถามว่านบี คนแปลกที่ว่าได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จคือใคร ท่านนบีบอกว่า อัลลซีนะ ยุศลิฮูนะ อิซาฟะซะดันนาส เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ว่าท่านเป็นคนแปลก คนแปลกก็คือว่า อัลลซีนะ ยุศลิฮู ใครก็แล้วแต่ที่สามารถยืนหยัดในหลักธรรมคำสอนได้ อิซาฟะซะดันนาส ในสภาพที่ว่าสังคมมันเปลี่ยนไป ในสภาพที่ว่าโลกภายนอกมันเปลี่ยนไป ในสภาพที่ว่าบริบททั้งหมดนั้นมันเปลี่ยนไป แต่ว่าเราสามารถที่จะให้หัวใจของเราอยู่กับอิสลาม ยุศลิฮูนะ อิซาฟะซะดันนาส ให้หัวใจอยู่ในหลักธรรมคำสอนอิสลามในสภาพที่ว่าเปลี่ยนไปอยู่เลย เรานี่แหละเป็นคนแปลกนะครับ เราจำเป็นจะต้องอธิบายหะดีษเหล่านี้เพื่อที่จะบอกว่าท่ามกลางสังคมที่มันเปลี่ยนไป ท่ามกลางบริบทที่มันเปลี่ยนไปนี่ ลูกหลานของเรากำลังไปเติบโตในมหาวิทยาลัย เด็กๆ ที่ว่าเราให้ทุนกำลังจะเติบโต บางคนเรียนรัฐศาสตร์ บางคนเรียนพยาบาล บางคนเรียนพละ เรียนสาธารณสุข เรียนหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน แต่ว่าเด็กเหล่านี้จำเป็นจะต้องไปเติบโตในสังคม เพราะว่ามหาวิทยาลัยมาจากคำว่า university University แปลว่ามหาวิทยาลัย อีกคำหนึ่งของคำว่า university มันมาจากคำว่า universe ความหลากหลาย ความเป็นโลก เด็กจำเป็นจะต้องออกไปเรียนรู้ว่าโลกใบใหญ่ๆ ที่ว่าคนเขาใช้ชีวิต เขาใช้ชีวิตพันพรือที่ว่า الذين يصلحون إذا فسد الناس ใช้ชีวิตแบบพรือกัน ที่ว่าสามารถยืนหยัดในหลักธรรมคำสอนได้เลย นี่คือสิ่งที่ว่าเด็กแบบเราก็จำเป็นจะต้องคิด เราที่ว่าเป็นป้าเป็นม้า เป็นครูบาอาจารย์ ที่ว่าพยายามสอนลูกเราให้ได้เรียนหนังสือ ให้เขาได้เติบโตนี่ เราจำเป็นจะต้องกล่อมเกลาเขาว่า วันหนึ่งเขาไปอยู่ในสังคมที่เปลี่ยนไป ทำพันพรือที่ว่าผ้าคลุมที่อยู่บนหัวนั้น มันจะต้องอยู่บนหัวเหมือนเดิม วิถีชีวิตอิสลามที่ว่ามันเคยดำรงอยู่ มันจำเป็นจะต้องเหมือนเดิม คนแบบนั้นแหละที่ท่านนบีบอกว่า คนเหล่านี้แหละ فطوبى للغرباء คนเหล่านี้แหละคือคนที่ว่าเขานั้นท่านนบีบอกว่าเป็นคนที่ว่าโชคดี พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดือนรอบิอุลอวัล เป็นเดือนที่ว่าสำคัญมาก ทั่วโลกเขามีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กิจกรรมยังอยู่หลายแบบมาก อ่านบารซัญญีก็เป็นหนึ่งในกิจกรรม الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه อันนั้นก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญนะครับ กิจกรรมบรรยายก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญ ผมเรียนที่อินเดียเนี่ย เวลาเมาลิดนบีนี่ เขาจะเอาหนังสือทั้งหมดที่ว่าเขียนเรื่องนบีมาไว้ในห้อง แล้วก็ให้เด็กเวิร์กช็อป ให้เด็กมาแล มาอ่าน มาทำความเข้าใจว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความสำคัญกับเราแบบพรือมั่ง لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة เราได้ยินบ่อยเลยคำนี้ว่า แท้จริงแล้วในตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เป็นแบบอย่างที่ว่าดีแต่เพื่อน แต่ว่าพอเรามาแลหลักภาษาอาหรับนี่ยังคำว่าลา ยังคำว่า قد ยังคำว่า كان ยังคำว่า لكم มันแปลว่าแท้จริง แท้จริง แท้จริง สำหรับโบสูนั้นแท้จริงแล้วว่า في رسول الله أسوة حسنة แท้จริง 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 สำหรับโบสูนั้นแท้จริงแล้วว่า ท่านนบีนั่นแหละเป็นแบบอย่างที่ว่าดีแต่เพื่อน นี่คือถ้าว่าแปลตามหลักภาษาอาหรับ ถ้าว่าเราแปลตามหลัก เราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าแบบอย่างนี้แหละสำคัญแต่เพื่อนแล้ว ด้วยเหตุนี้เนี่ย เราก็เลยต้องมานั่งแหลงกัน มาทบทวนเรื่องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่มานั่งแหลงเพื่อให้รู้ มานั่งแหลงเพื่อให้เราเข้าใจ และก็เอาไปสู่การปฏิบัติในชีวิตของเรา ไซที่ในหะดีษบอกพันนั้นล่ะ ไซที่ในอัลกุรอานบอกพันนั้นล่ะ ไซที่กุรอานบอกว่า لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ไซที่บอกพันนั้นล่ะครับ เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า أدبني ربي فأحسن تأديبي ท่านนบีบอกว่า สำหรับมารยาทของฉันนั้น คนที่ว่าสอนนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา تأديبي ربي أدبي ربي หมายความว่า สอนให้รู้จักเรื่องของอาดับ สอนให้รู้จักเรื่องของมารยาทนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา فأحسن تأديبي ด้วยเหตุนี้เนี่ย ฉันเป็นคนที่ว่ายังมารยาทดีแต่เพื่อน นบีว่า ดีแต่เพื่อน หาไม่ใครที่ว่าดีแต่เราอีกแล้ว นบีว่า เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเรื่องมารยาทให้กับเรา และถึงนบีดีพันพรือล่ะครับ เราจำเป็นจะต้องมานั่งเปิดในหนังสือของชะมาอิลอิหม่ามติรมิซี ชะมาอิลมุฮัมมัดียะห์ของท่านอิหม่ามติรมิซี ได้บอกถึงความสุดยอดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีนี่ได้พบกับซาฮิร ซาฮิรนี่เป็นชื่อของอาหรับบาดาวีคนหนึ่ง เป็นอาหรับชนบท อาหรับชนบทที่เคยพบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็เขาดีนักกับนบี ดีจนกระทั่งว่ามาหานบี มาหานบีเสร็จแล้ว เพราะว่ามาหานบีนี่ อาหรับที่ชื่อว่าซาฮิรมาจากชนบทเนาะ เอาของขวัญมากัน แบกมากัน แล้วก็นบี เออ นบี เราเอาของขวัญมาให้เติ้นเนี่ยนบี นบีก็รับและของขวัญ หลังจากนั้นพอนบีรับของขวัญเสร็จแล้วนั้น นบีก็เอาของขวัญนั้นแหละให้หลบไปซาฮิรกัน ถึงกับเขาก็ชอบกัน จนกระทั่งนบีบอกว่าพรือล่ะ إن زاهرا باديتنا ونحن حاضروه ท่านนบีบอกว่า แท้จริงอาหรับซาฮิรหรือว่าอาหรับบาดาวีคนนี้นั้นเขารักพวกเรา และเราก็รักพวกเขากัน เขาเป็นส่วนหนึ่งของเรา และเราก็เป็นส่วนหนึ่งของเขากัน وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحبه وكان رجلا دميما อันนี้คือประโยคที่ว่าสำคัญนะครับ ในชะมาอิลอิหม่ามติรมิซี ซึ่งทำการชะรอหนังสือเล่มนี้โดยชัยคุลอิสลาม ชัยคุลหะดีษ เมาลานาซักริยา คันดะฮลาวี ซึ่งเป็นปราชญ์ครูที่ว่าสอนในโรงเรียนดิวบัน เราต้องรู้จักว่าดิวบันคืออะไร ดิวบันคือโรงเรียนใหญ่แต่เพื่อนในโลกเซาท์เอเชีย หรือว่าเอเชียใต้ เป็นปอนอรุ่นแรกๆ ที่ว่าสอนและก็ผลิตเด็กนักเรียนเกือบจะทั้งหมด ในเอเชียใต้นี่คือที่นี่เป็นบรมครูของโรงเรียนนะครับ ดิวบันก็คือว่าเป็นแม่ของโรงเรียนในคนที่เอเชียใต้ คนอินเดียก็เรียนที่นี่ คนปากีก็เรียนที่นี่ คนอัฟกานิสถานก็เรียนที่นี่ คนบังกลาเทศก็เรียนที่นี่ คนพม่าก็เรียนที่นี่ ในบันทึกบอกว่าคนไทยก็ไปเรียนที่นั่นในยุคแรกๆ คนมาเลเซียก็เรียนที่นั่น ถึงคนทำชะรอหนังสืออิหม่ามติรมิซี หรือว่าชะมาอิลมุฮัมมัดียะห์ ชื่อว่าท่านชัยคุลหะดีษ เมาลานาซักริยา คันดะฮลาวี ท่านบอกว่าพรือล่ะ ท่านบอกว่า ซาฮิรนี่มาหาท่านนบี แล้วก็เอาของขวัญมาให้ หลังจากนั้นซาฮิรก็หลบบ้านเอาของขวัญไปกัน ท่านนบีก็ให้ ถึงนบีบอกว่า เรากับซาฮิรนี่รักกันนักเลย เพราะว่าเขานี่เป็นเพื่อนเรา และก็เราเป็นเพื่อนเขา และก็โบสูนี่ต้องรักกับซาฮิรกัน แต่ว่าในหะดีษเขียนว่าพรือล่ะครับ แลคนที่นบีรักเหมือนกับคนที่พวกเรารักไหม เราบอกว่าเรารักเหมือนที่นบี แต่ว่าเราลองแลว่า คนที่ว่าเราบอกว่าเรารัก คนที่เราบอกว่าเราช่วยเหลือ คนที่เราบอกว่าเราให้ความสำคัญนั้น เหมือนที่ท่านนบีรักไหม นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม يحبه وكان رجلا دميما ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รักคนชายคนนี้นักเลย แต่ว่าเป็นคนที่ว่ายังคุณลักษณะไม่ดี เป็นคนที่ว่ามีตำหนิ เป็นคนที่ว่ามีบุคลิกภาพไม่ดี แต่ว่าท่านนบีรักเขานะครับ ถึงกับวันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทับพบซาฮิรคนนี้และในลาด เราลองคิดแลว่าลาดตรงนี้ ถ้าว่าหลาดแถวนี้ก็คือน่าจะเป็นหลาดแถวกุโบร์ ที่ว่าเวลาเดือนบวชเรามาซื้อของกันเต็มหมดแถวกุโบร์ในทุ่ง หรือว่าหลาดสี่แยกวัดโหนด ที่ว่าคนเขาหวังกันลงมาช่วงนั้น เขาหวังกันลงมา คนนาเคียนก็มาซื้อ คนมากันทั่วราชอาณาจักร เพื่อที่จะมาซื้อของหลบไปแก้บวชที่บ้าน นึกภาพว่าท่านนบี อันนี้ผมไม่นึกภาพนะ ไม่ใช่นบีมาอยู่สี่แยกวัดโหนด <laughs> แต่ว่าลองนึกภาพเลยว่า หลาดสี่แยกวัดโหนดนี่คนมามากนักเลยนะครับ ถึงไอ้ซาฮิดนี่แหละมันเป็นคนที่ว่าอัปลักษณ์ ในหะดีษบอกว่า ดามีมันไม่เป็นอัปลักษณ์ บุคลิกไม่ดี สภาพที่ว่าไม่ดี ท่านนบีเห็นนี่มันยืนอยู่ในลาด เพราะว่าท่านนบีเห็นไอ้ซาฮิดยืนอยู่ในลาดเสร็จแล้วเนี่ย นบีทำพรือล่ะครับ อันนี้คือความรักของนบีนะ และนบีทำกลางลาดนะครับ เราบอกว่าเรารักคนจน เรารักนักเลย อัลลอฮ์คนนั้น แต่ว่าเวลาอยู่ในลาดนี่ สว่าอย่าเที่ยวเข้าเขมันเลย มันแหนอแรงกูแล มันทำท่าผู้โชว์แรง สว่ากูอาย ถ้าว่าเดินกับมันไอ้เพื่อนนี่ แต่ว่านบีไม่ใช่พันนั้น นบีรู้ว่าไอ้ซาฮิดนี่เป็นคนที่ว่าบุคลิกไม่ดีเลย ใครก็เห็นทำท่าไม่เคารพ และก็คนเป็นอาหรับบาดาวี ลาโบชนบท คำว่าคนชนบทคิดแล หาไม่รู้เรื่อง หาไม่กิริยา หาไม่อะไร อีเยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยว คนชนบทในสมัยนั้นนะ แต่ว่านบีรักกับคนพันนี้แหละครับ นบีรักกับคนพันนี้แหละ ในหะดีษบอกว่าพรือล่ะ ชะมาอิลมุฮัมมัดียะห์ของท่านอิหม่ามุติรมิซีได้บอกว่า แท้จริงเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปพบกับซาฮิด ถึงซาฮิดนั้นอยู่ในลาด ถึงในลาดนี่คนมาก นบีนี่เดินไปข้างหลังซาฮิดเลย แล้วก็นบีเอามือปิดตา แล้วก็นบีกอดซาฮิด นบีเอามือปิดตา แล้วก็นบีกอดซาฮิด แล้วก็นบีบอกว่าพรือล่ะ นบีบอกว่า ใครมั่งเว้ออีซื้อทาสคนนี้ นบีว่า เพราะว่าตอนที่เขาพบกันหนแรกนี่คือคนนี้เป็นทาส หลังจากนั้นเขาก็เลยถูกปล่อยให้เป็นไท คนที่เป็นทาส คนที่บุคลิกภาพไม่ดี และก็คนชนบท หมายความว่าถ้าพวกเรานี่นะ กูน่าไม่คบ น่าอาย น่าเกลียด พันนู้นพันนี้ แต่ว่าท่านนบีอยากจะแสดงให้เราเห็นว่า นี่คือความรักของกู ที่ว่ายังกับอุมมัต ที่ว่ายังกับเพื่อนมนุษย์นะครับ นบีกอด นบีเอามือปิดหน้าจากข้างหลัง นบีเอามือปิดหน้าเลย นบีว่าเนี่ย ลองทายสิว่าใคร ลองมึงทายสิว่าใคร ใครมั่งที่อีซื้อลูกทาสคนนี้นะครับ หลังจากนั้นซาฮิดมันรู้ที่นั่น มันรู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่อยู่หลังมัน มันก็บอกว่าพรือล่ะ إذا والله تجد في كاسدا นบีเอ้ยนบี ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าหนแรกที่ว่าเราพบกันนะ ฉันนี่อยู่ในสภาพที่ว่าไม่ค่าสักนิดหนึ่งนบี ฉันอยู่ในสภาพที่ว่า كاسدا เป็นคนที่ว่าต่ำต้อย เป็นคนที่ว่าหาไม่เกียรติ เป็นคนที่ว่าไร้ค่า ท่านนบีบอกว่าไม่ใช่ นบีบอกว่าไม่ใช่ ซาฮิด จำไว้ว่า لكن عند الله لست بكاسد ในทัศนะของอัลลอฮ์นั้น มึงไม่ใช่เป็นคนไร้ค่านะซาฮิด มึงไม่ใช่เป็นคนไร้ค่านะซาอิดในทัศนะของอัลลอฮ์นั้น وأنت عند الله غال ท่านนบีบอกว่า ในทัศนะของอัลลอฮ์นั้นคนแบบมึงเป็นคนที่ว่ามีคุณลักษณะที่ว่าสูงส่ง และก็เป็นคนที่ว่ายังค่ามาก